สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเพ็ญจะเอาลายพรมเช็ดเท้าสวยๆมาฝากนะคะ แล้ววันหลังครูเพ็ญจะมาสอนทำนะคะ วันนี้ครูเพ็ญขอโชว์ลายที่ทำเสร็จแล้วก่อนนะคะ ลายดอกไม้นะคะ แต่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ครูเพ็ญฝึกทำแต่ก็ทำได้ สวยมาก ก่อนที่เราจะทำพรมเช็ดเท้า เราต้องเลือก คัดสี ดูขนาดของเส้นห่วงยางยืดก่อนนะคะ แต่ถ้าเส้นมันไม่เท่ากันแล้วก็มันจะถักไปไม่สวยนะคะ เดี๋ยวครูเพ็ญจะมาพาทำนะคะ เดี๋ยววันหลังครูเพ็ญจะมาพาทำวันนี้ขอโชว์ลายสวยๆของพรมเช็ดเท้าที่ครูเพ็ญทำก่อนค่ะ สวยมากนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ลองติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเพ็ญจะสอนให้นะคะ